มองนี่ปุ่ม ค่ะสวัสดีค่ะ ถั่วคุณแม่งามมากๆเลยค่ะ ค่ะ อันนี้สอนแดงน้ำพองนะคะ ถั่วถั่วฝักยาวนะคะ สวยงามมากๆเลยอะค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสอนแดงน้ำพองนะคะ วันนี้มาเจอสวนถั่วฝักยาว ไม่ได้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณพี่เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บถั่วกันนะคะ ถั่วงามมากๆเลยนะ ปลูกประมาณคุณแม่บอกว่าปลูกประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เสียงรถจะค่อนข้างดังนิดนึงนะคะ เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะ ขอโทษมากๆด้วยนะคะ ถั่วสวยงามมากๆเลยนะคะ จะมีเพี้ยนิดนึงอะค่ะพี่สาว ค่ะ ถั่วงามมากๆค่ะ อันนี้ถั่วฝักยาวนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ช่วงนี้จะเป็นฤดูฝนดูแลง่ายนะคะ นะคะ ไม่ฉีดยานะคะ ไม่ฉีดยา ไม่ฉีดยานะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ไม่ได้ฉีดยานะคะเพื่อนๆค่ะงามมากๆเลยนะคะพี่ ค่ะ เดี๋ยวเก็บถั่วแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะพาชมสวนนะคะ อันนี้จะปลูกริมถนนใหญ่นะคะ เสียงรถจะดังมากจะปลูกอ่าริมถนนใหญ่ ค่ะ ค่ะ วันนี้มาอยู่สวนริมถนนใหญ่นะคะ เพื่อนๆอากาศ อากาศดีมากๆเลยนะเพื่อนๆได้เยอะมากนะคะ ฝากพี่สาวไว้ก่อนนะคะ เอ่อ สวยงามมากๆเลยนะคะ ป่านี้เอ่อ คุณแม่เขาปลูกนะคะ คุณแม่ปลูก ปลูกตรงนี้เอ่อยังไม่ถึงสองเดือนเลยนะคะ ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ถั่วฝักยาว แต่ข้าวโพดประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ข้าวโพดนี่ต้องประมาณร้อยยี่สิบวันนะคะ เพื่อนๆถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ เป็นพันธุ์เหลืองสวิตนะคะ จะเป็นพันธุ์หวานนะคะ ข้าวโพดจะเป็นพันธุ์หวานเหลืองสวิตนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้ยัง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  ยังไม่ครบร้อยยี่สิบวันนะคะ เพิ่งจะได้ประมาณสี่สิบ อ่าสี่สิบห้าสิบวันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ งามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆดู ท่วมหัวเลยค่ะ พี่สาว ท่วมหัวเราเลยอะค่ะนะคะ ข้าวโพดพันธุ์เหลืองสวิตนะคะ งามมากๆนะคะ ก็คือ เห็นแล้วเป็นว่าผ่านผ่านไปไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยอยากจะ ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เพราะว่า ปลูกง่ายอะค่ะ ถั่วฝักยาวก็ปลูกง่ายนะคะ เพื่อนๆ ปลูกไม่ยากเลยนะคะ แต่ดูแลเราก็คือต้องดูแลระมัดระวังเพี้ยค่ะ เพี้ยหนอนอะไรพวกนี้นะคะ ถั่วเพราะว่า อันนี้รู้สึกว่าจะมีเพี้ยนะคะ นิดนึงเพราะว่า คุณป้าเขาปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ เขาไม่ได้ฉีดยานะคะเพื่อนๆ มันก็เลยค่อนข้าง จะมีเพี้ยนิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ปลูกข้าวโพดซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ข้างๆเขาจะปลูกถั่วฝักยาวนะเพื่อนๆ ค่ะ ข้างๆก็จะมีถั่วฝักยาวแล้วก็ฟักทองนะคะ ค่ะนี่มีฟักทอง ฟักทองกำลังออกดอกนะคะ กำลังเป็นตุ่มๆอยู่นะคะ มีฟักทองนะคะ ค่ะ ฟักทองนะคะ บ้านนี้มีรักปลูกผักทานเองนะคะ ปลูกผัก เขาจะมีปศุสัตว์ด้วยนะคะ ค่ะอันนี้เขาจะเลี้ยงวัวด้วยนะคะ สวนของ คุณแม่ เขาจะ เอ่อ ทำการปศุสัตว์ก็คือเลี้ยงวัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป่าไผ่นะคะ ปลูกไผ่เศรษฐกิจก็คือไผ่หวานนะคะ เขาเรียกว่าไผ่หวานนะคะ นะคะ ไผ่เซียงไผ่ภาคอีสานเขาเรียกว่าไผ่เซียงไผ่ อ่า เป็นไผ่ เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ เป็นไผ่ ไผ่หวานนะคะ เรียกว่าไผ่หวาน อันนี้ข้าวโพดนะคะ งามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ งามมากๆนะคะ ข้าวโพดแต่ว่ายัง ยังไม่ได้แก่นะ แก่แก่ไม่ไม่ยังไม่ได้เก็บนะคะ เก็บยังไม่ได้นะคะ เพราะว่า อีกประมาณ เพราะว่าร้อยยี่สิบวันนะคะ ร้อยยี่สิบถึง เอ่อร้อยสี่สิบวันถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ นะคะ ถึงจะเก็บได้ โอ้ถั่วยาวมากเลยเพื่อนๆ ถั่วยาวมากๆเลยอะค่ะ อืมถั่วยาวจริงๆเลยอะค่ะ ยาวมากๆเลยนะคะ ค่ะ ถั่วยาวมาก ถั่วฝักยาวก็จะมีประโยชน์มากนะคะ ประโยชน์เยอะนะคะ ข้าวโพดก็จะมีประโยชน์เยอะนะคะ ข้าวโพดนี้ก็คือต้มนะคะ ไว้ทานเขาจะมีกากใย ลดอนุมูลอิสระนะคะ ต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ค่ะ ต้านมะเร็งได้ด้วยนะข้าวโพด ถั่วฝักยาวก็ต้านอนุมูลอิสระได้นะคะ จะมีโปรตีนนะคะ แต่ถั่วฝักยาวเขาไม่ค่อยให้อยากให้กินดิบนะคะ จะต้องเป็นเอ่อเอาไปนึ่งหรือไปต้มนะคะ อันนี้จะมีแมงแมงเจาะนิดนึงนะคะ จะมีเพี้ยนะคะ เพราะว่าคุณแม่เขาไม่ได้ เอ่อ เขา เขาไม่ได้ฉีดยานะคะ ปลูกแบบออร์แกนิกแบบบ้านๆนะคะ ค่ะ ปลูกแบบออร์แกนิกจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวยาวมากๆเลยเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะคะ มีฟักทองนะคะ มีฟักทองด้วยนะคะ ปลูกฟักทองนะ ฟักทองกำลังงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีผักกาดนะคะ ผักกาดเขียวปลีค่ะ แล้วก็มีแมงลักนะคะ เป็นสวน พืชผักสวนครัว รั้วกินได้นะคะ รั้วทานได้ พืชผักสวนครัวรั้วทานได้ จะมีฟักทอง มีถั่วนะคะ แล้วก็มีข้าวโพด แปลงใหญ่หลักๆก็จะปลูกข้าวโพดนะคะ ในพื้นที่ปลูกข้าวโพดก็จะมีต้นไผ่นะคะ ไผ่ ไผ่หวาน ไผ่เศรษฐกิจนะคะ แล้วก็มีแคนานะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ในสวนของคุณป้า ค่ะ นะคะ ชื่นชมมาก คุณ คุณแม่ขยันมากนะคะ ขยันปลูกอยู่ปลูกกิน อ่า เหลือแจกเหลือกินก็ฝากขายอะค่ะ แจกเก็บเพื่อนบ้านนะคะ งามมากๆเลยนะคะ ผ่านไม่ได้เลยนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย นะคะ อยาก มาแสดงความยินดีที่ทำประสบความสำเร็จนะคะ ในการทำสวนนะคะ ทำสวนตรงนี้นะคะ งามมากๆเลยนะคะ ค่ะ เป็นที่ที่ไม่เยอะนะคะ สามารถจะปลูก พืชหมุนเวียนได้นะคะ ไม่ใช่มีแต่ข้าวโพดอย่างเดียว สมมุติว่าเราไม่ปลูกข้าวโพดเราก็สามารถจะปลูกอย่างอื่นได้นะคะ ค่ะ สามารถจะปลูกอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ มีทั้งข้าวโพด ทั้ง เอ่อ มีข้าวโพด มีแมงลัก มีผักกาดเขียวปลี นะคะ มีไม่เยอะนะคะ แล้วก็มีฟักทองนะคะ ฟักทองกำลังงามนะคะ เพื่อนๆ นะคะ แล้วเขาปลูก อันนี้พุทรานะคะ ต้นพุทรานมนะคะ ค่ะ กำลังงามเขาตัดออกแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ เผื่อบางใครมีที่ว่างเปล่าก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน นะคะ ปลูกพืชหมุนเวียนได้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสานนะคะ มีอยู่มีกินพอดีพอเพียงพอใจมีความสุขนะคะ ที่นี่บ้านนี้มีรักปลูกผักทานเองนะคะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ